วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ เวลา
ครับสี่ทุ่มยี่สิบสองนาทีครับผม ฟังเสียงเอาครับ ฝนตกลงมาอีกแล้วนะครับ ในยามที่ไม่ต้องการนะครับก็เป็นซะอย่างนี้นะครับ อย่าบอกได้ว่าพายุเพิ่งเข้าหรืออย่างไร ถ้าเพิ่งเข้าเนี่ยเกมทุกอย่างจบหมดนะครับนะ แม้แต่นาดำนาหวานพอกันทีลงทุนไปทั้งหมดพังหมดถ้าเป็นอย่างนั้น อ่ะเดี๋ยว
วันนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดครับ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบแปดนาที นะครับก็มาดำนาได้ ประมาณนั้นแหละนะครับที่เห็นที่ตอนนี้มาหลบเม็ดฝนเฉยๆนะครับนี่ ก็จะเหลือก้าอีกไม่เยอะนะครับ พอจะได้สาธิตอยู่บ้าง อ่าทำไมไม่ถึงไม่สาธิตก็เพราะว่าเมื่อกี้เมฆฝนมาครับ นี่แหละครับเมฆมาแล้วก็ลงเม็ดปับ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 เลย เออแต่เลยก็มาหลบที่เถียงนานะครับ สวัสดีครับครูจัดให้ฟรีสไตล์ครับวันนี้อยู่ที่นานะครับนาบ้านหัวช้างตำบลหนองแคอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องมาหลบฝนอยู่ที่เถียงนาน้อยนะครับก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับดูสถานการณ์ก่อนถึงจะเอากล้องมาสาธิตการดำนานะครับมัดสองมัดก็ยังดีเพราะว่าตั้งใจจะมาถ่ายอยู่แล้วนะครับพร้อมกับนำขาตั้งกล้องมาด้วยนะครับนะจะไปตั้งในน้ำนะครับเพื่อถ่ายทำแต่ตอนนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับกลัวเก็บไม่ทัน กลัวเก็บอุปกรณ์ไม่ทันเพราะว่าเราไม่ได้ทุ่มเทอะไรขนาดนั้นเราไม่ได้มีโกโปรที่จะกันฝนนะครับเพราะว่ามันเดินไป ในน้ำค่อนข้างไกลนะครับถ้ามันยังไงเดี๋ยวถ้ามันสว่างออกเดี๋ยวมันเริ่มจะเปิดแล้วพอดีลมมันพัดมาทางนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปสาธิตครับโอเคแป๊บหนึ่ง ไปครับพี่น้องจะพาไปดำนานะครับนะพาไปดำนาไปทำนากันนะครับ น้ำเยอะมากครับปีนี้ <laughs> สุดยอดจริงๆก่อนอื่นพาชมบรรยากาศก่อนก็แล้วกันนะครับ อันนี้ของลุงเขาไม่มีน้ำนะครับบอกให้แกปล่อยใส่ก็ไม่ยอม นี่นะครับของเรา กำลังดำอยู่กล้าเหลือประมาณสัก สิบกว่ามัดได้มั้งแต่คงจะไม่ได้หมดหรอกเพราะว่ากล้ามันหลายวันทำให้ มันเสียหายนะครับเนี่ยฟ้าร้องอยู่ไกลๆแต่ดีหน่อยโทรศัพท์เรามันไม่มีซิมนะครับเห็นไหมครับในทุ่งหวานแล้วก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ดูแค่นี้ก่อนไม่ค่อยไม่อัปเดตกันอีกทีแล้วกันนะครับไปเดินครับ มันตกอยู่ทางโน้นนะครับ ครับกล้า มันจนเหลืองนะครับมันหลายวันนะครับมันก็จะมีตัวเสียบ้างแล้วก็ มีอยู่บ้างนะครับนี่นะครับผม นะครับผม
เสียงฟ้าร้องอยู่ไกลๆนั่น ดีหน่อยโทรศัพท์เราไม่มีซิมการ์ดครับ นะคงไม่มีอะไร อ่ะเนี่ยครับดำมาได้ประมาณนี้ เรากำลังลุยน้ำมันอยู่นะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน มา ตั้งกล้องเสร็จแล้วเรามาสาธิตการดำนาหรือเอากล้องมาดำนากันนะครับ นี่ก็ใช้ไมค์ไวเลสนะครับไมค์บลูทูธบอก เออเนี่ยนะครับ เนี่ยครับก้ามันเป็นอย่างนี้นะครับ เสียบ้างไม่เสียบ้างก็เลือกเอาเพราะว่ามันหลายวันดำไม่ทันครับมันทำนู่นทำนี่ หลายอย่างหลายแนว ก็ต้องแก้ออกก่อนถ้าไม่แก้นี่ไม่ได้ครับเพราะว่าเนี่ยมันเสียหมดแล้วเนี่ย มันพังหมดถ้าไม่แก้นี่ก็ดึงออกก็ขาดครับงั้นก็เอาวางไว้อย่างนี้แล้วก็เลือกเอานะครับนี่ ดูว่าต้นมันแข็งไหม ถ้าต้นมันแข็งก็พอดำได้อยู่แต่ว่ามันเหลืองอย่างเงี้ยอ่อนไปก็ทิ้งไปเลยครับ โอ้ยแย่เสียดายเลยนะ เสียดายอยู่เสียหมดครับ เสียหมดแล้วโอ้ยนะ ที่มาดำก็ใส่ต้นใหญ่ๆไปเลยนะครับ ต้นใหญ่ๆไปเลยเพราะว่ากลัวมันไม่ออกนะครับกลัวมันไม่งอกกลัวมันไม่ติดนะครับ ถ้ามันติดก็ก็ดีไปนะครับ มันไม่ติดนี่ก็ต้องซ่อมเสริมใหม่ ก็ดำไม่ทันครับไม่เหมือนตัวเขียวๆโน่นนะครับเขียวๆโน่นก็ดำเข้ามาวันแรกแม่ดำเลย นี่ ต้องใส่ต้นใหญ่ๆนะ ไม่ใส่ต้นใหญ่ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า เออ มัน หัวงอกเร็ว มันจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ นี่อ่ะ ก็หยิบเอาใหม่ครับไปเรื่อยๆครับวันนี้นะครับ ในเวลานี้ก็ เย็นใจเย็นแล้วสามโมง สี่สิบแปดนาทีนะครับ อ่ะ อันนี้ได้ได้หมดอยู่นะมั้ง ดำไปเลย ได้ซ่อมแต่หัวไวเถอะเนาะ ตายไปแล้วดำเมื่อวานเนี่ยไม่ดำเมื่อเช้าเนี่ย ไม่เป็นไรเสริมไป เสริมไปเยอะๆไปเลย นะครับ ใส่ต้นใหญ่ๆว่าก้ามันไม่ได้มาตรฐาน มันมาตรฐานอยู่ <laughs> แต่ว่า ทิ้งมันไว้นานมันก็อย่างนี้นะครับนะมัดมันไว้ มันก็ตอมใจตายนะครับ ต้นพืชตอม <laughs> ต้นพืชตอมใจตายใช่ไหมเออ นี่ครับดำไปเรื่อยๆออกมาดำนาให้ดู ฝนก็ตกอยู่รอบๆนี่แหละครับก็ ลงมาเม็ด หลายเม็ดอยู่แต่ว่ามันก็แวบเดียวมันก็ลมมันแรงมันก็พัดหนีไป ก็ดีแล้วล่ะไปไหนก็ไปก่อน <laughs> เพิ่งมาแถวนี้ <laughs> อันตราย เพราะว่า <laughs> ดูจากสถานการณ์แล้วนี่ ข้างบนหวานทันแต่ก็ไม่รู้ว่าถ้ามันมาหนักมันไหนนี่ก็วันนั้นละพังหมดอะ เพราะอะไรถึงว่าอย่างนั้นท่วมมันเข้ามันก็ จะไปหมดแหละนะครับดังนั้นอย่าเพิ่งมาเลยให้ได้สักหน่อยเถอะอย่าให้ได้ดำเยอะเลยนะครับ อย่าให้ได้ดำเยอะเลยมันไม่ดี มันไม่ใช่อะไรมันไม่มีเวลาเลยนะครับ เนาะสะเต็มไปนี่แหละ เฮ้ย กล้าไม่สวยครับจะให้ดูสวยๆหน่อยก็ไม่ได้ มันก็เป็น อย่างนี้ก่อน แม่ไปถอนกล้าอยู่เดี๋ยวจะขึ้นไปเอาผมก็เร่งๆอยู่นี่แหละ เร่งๆให้มันจะหมดเนี่ยจากสักห้าโมงเย็นก็ไปขนกล้า ขนสักชั่วโมงก็คงจะ เสร็จอยู่มั้ง อย่างไร ครับก็ ทำไปครับกับแม่สองคนนะครับ พรุ่งนี้ไม่อยู่นะครับพรุ่งนี้จะไป ร้อยเอ็ดหน่อยเห็นว่าช่างช่างกระเบื้องจะเข้าแต่ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงจะมาไหม พอดีถ้าไปอาจจะเอาเครื่องสูบน้ำมาด้วยดูก่อน ยืมพ่อตามาก่อนเครื่องสูบน้ำ ใส่ต้นใหญ่ๆเข้าไปเลย เพราะว่ากล้าไม่ได้มาตรฐานใส่น้อยไม่ได้ อย่างน้อยๆมันขึ้นมันไม่รอดมันรอด มันรอดสักต้นสองต้นก็ยังดีนะครับก็ยัง โอเคกว่าไม่รอดเลยนะ โอ้ยเน่าหมดแล้วนี่ เอาไม่เป็นไรลองใส่ต้นใหญ่ๆดูเลย ถ้ามันเป็นยังไงก็ค่อยมาซ่อมใหม่ก็ได้ อ่ะ มันพอได้อยู่มั้งแข็งๆอยู่ นะครับ ถ้าลำต้นแข็งอยู่ก็น่าจะพอได้ใส่ต้นใหญ่ๆเอา เนี่ยลำต้นมันแข็งอยู่ก็ใช้ได้อยู่ โอ้ยไม่ได้แล้วครับเละตุ้มเปะ พอเหอะ เอาวันใหม่เลยครับ หาวันใหม่ เห็นไหมจะตายหมดแล้ว ไม่ผ่านนะครับดู เนี่ย มา แก้มัดก้าเหมือนเดิม เอา นี่จะได้หมดไหมก็จะมีเน่าบ้างแหละครับเนาะเพราะว่า ก้ามันอู้ไม่น่าเลย เนี่ยครับเสียหมด ไม่ไหวเลยครับเสียหมดเลย เหลืองหมดเหลืองหมดแต่ก็เสียดายเพราะว่าต้นมันแข็งอยู่ มันก็ยังมีเขียวอยู่บ้างมันก็น่าจะได้อยู่หรอก เพราะว่าข้าวมันไม่ได้ปลูกยากเลยขนาดนั้น ลองทำดู ใส่ต้นใหญ่ๆให้ไปเลยนี่ นี่ นี่ไม่รอดก็ทิ้ง นี่มันจะรอดหรอทิ้งหมดเลย อ่ะมุมนี้สักนิดสักหน่อยก็พอนะครับเพราะว่า จะ จริงๆมันตั้งใจมาถ่ายแหละตั้งใจมาถ่ายแล้วก็จะอยากจะถ่ายไปถ้า มันออกมาไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ากาเราก็ไม่ได้สวยเลยนะครับเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวอะไรเลยนะครับดู ดูข้างๆนะนี่ ก็มันก็ยังมีเขียวอยู่มีแต่ว่ารากมันยังไม่ตาย ไม่ดำก็เสียดายมันเน็ตถอนมันหายากก็ไปขอเข้ามา อ่ะพอปิด แค่แค่นี้ก่อนเดี๋ยวตอนจะกลับบ้านก็ค่อยคุยกันใหม่ นะครับ <laughs> เออนี่ครับในบรรยากาศในการทำนาในปีนี้ค่อนข้างจะลำบากนะ เห็นไหม เนี่ยค่อนข้างจะลำบาก อันเขียวๆนั่นคือดำวันแรกอันเหลืองๆนี่คือดำวันนี้ ไม่รู้มันจะทนน้ำได้ไหมเหลืองๆดูก้าสภาพก้าสิครับ โอ้ยจะต้องเลือกออกเอานะครับดำหมดไม่ได้หรอกนี่เหมือนกัน ดำหมดก็ไม่ได้แน่นอนนะครับ อ่ะวันนี้ก็จะมาถ่ายทำให้ดูอย่างดีก็ไม่ไหวไม่ดีเพราะว่า กล้าไม่เป็นใจนะครับต้นกล้าไม่เป็นใจ นะครับ ในบรรยากาศของ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนในช่วงนี้ก็ได้หลายนาลงทุนซื้อเครื่องสูบน้ำกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ผมก็อย่างเคยครับไม่มีเงินเลยครับ เงินเดือนเหลือนิดเดียวเองครับ เดี๋ยวสักวันจะมาเล่าเหตุผลให้ฟังว่าทำไมเงินเดือนเหลือแค่นี้ นะครับมันมี อะไรให้ติดตามมากชีวิตของผมผมไม่ได้ทำเพื่อส่วนตัวนะไม่ได้เอามาบำเรอตนเองนะครับ เอามาทำเพื่อส่วนรวมแล้วก็เพื่อลูกหลานด้วยซ้ำไป นะครับบรรยากาศ อากาศอ่ะเดี๋ยวไปเก็บโทรศัพท์เก็บกล้องก่อน แล้วก็ ค่อยมาดำต่อเร่ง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 หน่อยรอบนี้จะเร่งเร่ง จะเร่งมือหน่อยแล้วก็ จะ ไป เอารถซาเล้งที่จอดอยู่ตรงโน้นหัวนา ไป เอาก้า ตรงนี้ก็ยังปล่อยน้ำอยู่นะครับเรื่อยๆพยายามอุดรูนาข้างๆไว้อยู่แต่ก็อุดได้เท่าที่อุด ไม่รู้จะอุดได้ ยังไงต่อ มันหารูไม่เจอไง ถ้าหารูเจอก็ไม่ว่าอะไรตรงนี้ <laughs> มันน้ำมันยังเยอะอยู่วันที่มาหว่านแรกๆไม่ได้เยอะขนาดนี้เลย อยู่ๆมายังไงแสดงว่านาข้างๆไหลมาใส่ของเรา เฮ้ยถอดหายใจแป๊บ อ่ะเนี่ยครับสวนของลุงนะครับไม่ใช่ของเรา ของเราไม่มีอันนี้เถียงนาน้อยแกลมมาอีกแล้วลม อ่ะไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวพาเดินมาดูตรง น้ำนิดนึง เพราะว่ามัน มันทำใจแล้วล่ะก็หวานไปงั้นหลายวันไปเพราะว่าได้หวาน เผื่อมันขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยๆตรงนี้ก็จะขึ้นอยู่หรอกมั้ง เนี่ยตรงนี้สันเนินดินก็คงจะขึ้นอยู่มั้ง เดี๋ยวจะเอา หา เครื่องสูบน้ำมาลองสูบดูถ้ามีเดี๋ยวจะไป เอาของพ่อตามาดูนะครับเผื่อมันพอได้บ้างถ้าไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกที ถ้าสูบก็คงจะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแหละอ่ะโอเคครับผมเนาะ อ่านะครับคลิปนี้ก็ตั้งใจจะมาถ่ายดำนาอย่างดีแหละก็นึกว่าแดดจะออก แต่ก็ผิดคาดครับเนาะ อากาศตั้งแต่เช้ามาก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาโดยตลอด แล้วตอนนี้ก็มีเมฆมากก็ไหลเวียนแถวๆนี้แหละ ก็ไหลไปตกที่นู่นทีที่นี่ทีอ้อมเราอยู่เนี่ย อีกหน่อยก็คงจะมาแล้วมืดมาแล้วนะครับก็ คงจะปิดคลิปเป็นแค่นี้แหละเนาะ เจอกันใหม่นะครับเนาะค่อยว่ากันครับผม เดี๋ยวให้โทรศัพท์มันพักผ่อนอยู่ที่นี่แล้วเราไปลุยงานต่อครับผม กับครูจัดให้ฟรีสไตล์ครับกับช่วงฟรีสไตล์ในวันหยุดนะครับก็จะประมาณนี้แหละนะครับทำให้ดูให้ชมกัน นะครับวิถีชีวิตครับของลูกชาวนาคนหนึ่งนะครับโอเคครับผมได้เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับเจอกันบ๊ายบายครับผม